สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ บ่าวเฒ่ามีแนวทางจาก อ.มาใหม่พี่น้อง อ.เมฆบึงกาฬครับผม ครับ เพิ่นส่งแนวทางมาให้บ่าวเฒ่าสองงวดแล้วเด้อพี่น้องครับผม ตั้งแต่งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ครับ และงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 พี่น้อง เป็นแนวทางเลขล่างครับ ตัวเลขน่าสนใจครับผม เป็นตัวเลขหน่อยคู่ครับ บ่ต้องกลับครับของอาจารย์ครับผม ครับ เพิ่นว่าส่วนหน่อยเด้อจะขึ้นบนครับ ไปฟังนำกันนะพี่น้องครับ พามาท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้องครับ พามาชมบรรยากาศ แดดก็เริ่มออกแล้วครับผม ครับ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายนะพี่น้องครับ เดี๋ยวไปฟังนำกันว่าอาจารย์เมฆบึงกาฬครับ เพิ่นจะให้แนวทางล่างตัวใดครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อพี่น้องครับ จอบไว้เบิ่งก่อนก็ได้ครับผม ครับ ถ้าชอบตัวเลขหรือสนใจครับ ก็จั่งไปหาซื้อสลากกินแบ่ง ซื้อลอตเตอรี่เนาะครับผม ถ้าบ่ชอบบ่มักพี่น้องครับ ก็เบิ่งไว้ก่อนครับ ว่าแนวทางของอาจารย์เพิ่นจะแม่นบ่เนาะครับ เอา บ่าวเฒ่าบ่เว้าหลายพี่น้อง ไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีนะครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์
ครับ คือกันครับ บ่าวเฒ่า
ครับ ครับ อาจารย์ให้บ่าวเฒ่าตั้งชื่อว่าอาจารย์เมฆบึงกาฬเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ มาตามแนวทางนี่แหละครับอาจารย์ ให้ FC ทั้งช่องครับ
อ๋อ ได้ตัวครับบ่าวเฒ่า
ครับ เป็นแนวทางเป็นสูตรคำนวณบ่ครับ หรือจังใดครับอาจารย์
ได้สูตรคำนวณครับบ่าวเฒ่าครับผม
โอ้
สูตรคำนวณครับผม
ครับ
ได้มันโดนแล้วครับ กับปี 2535 พุ้นแหละครับ
ครับ คำนวณมาโดนแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม ตั้งแต่ 2535 ครับผม
ครับ ไปได้สูตรมาจากไหนครับผม หรือเป็นสูตรคิดค้นมาเอง หรือมีที่มาครับผม
สูตรตัวนี้มันมีที่มาตัวครับบ่าวเฒ่า
ครับ
ผมไปทำงานก่อสร้างครับผม อยู่แถวปราจีนบุรีครับผม ได้จากคนสิงห์บุรีมาครับผม
ครับ
เพิ่นเป็นนายทหารใหญ่อยู่ในค่ายจักรพงษ์ครับผม บ่าวเฒ่า บ่ได้คิดค้นเองครับ
ครับ ครับ กลับไปได้เรียนสูตรนำเพิ่นมาบ่ครับ หรือจังใด
ครับผม ไปเรียนสูตรนำเพิ่นมา ก็เห็นนะครับ เห็นคลิปนั่นบ่ได้เว้าให้ฟัง เห็นเพิ่นผู้เป็นเมียเพิ่นนะครับ บ่าวเฒ่ามา
ครับ
ซื้อหวยเฮานี่แหละครับ ซื้อหวยต่างๆ นานาเนาะครับเนาะ
ครับ
ถูกบ่อยครับผมที่นี่ ผู้เมียอาจารย์นั่นล่ะ ผมตะกี้ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นคำนวณเองและเพิ่นเป็นอาจารย์เอง ผมก็บ่รู้คือกันครับ เห็นเมียเพิ่นถูกบ่อยครับ
ครับผม
ผมก็เลย เอ๊ะ นายผู้หญิงคนนี้ก็ถูกหวยบ่อยแท้ ผมก็เลยเจาะหาล่ะครับ บ่าวเฒ่า มันก็รวบรัดตัดตอนเนาะ ก็เลยได้สูตรมาครับ
ครับผม และก็สถิติที่ผ่านมาครับ ที่คำนวณเป็นจังไดครับ
สถิติที่ผ่านมานะครับ บ่าวเฒ่า กะแรกๆ มันก็ถูกบ้างผิดบ้างมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่หลังๆ มานี่จากปี 2563 ครับผม ที่มันปังๆ มาแน่ ยุบแน่ ปังแน่ แต่มาเข้า 64 นี่ มันปังติดต่อกันสองงวด สามงวดจังซี่นะครับ บ่าวเฒ่า
ครับ เป็นล่างอย่างเดียวบ่ครับ
เป็นหวยล่างอย่างเดียวนะครับ โทษ เป็นเลขล่าง
ครับ
ล่างอย่างเดียว ครับผม ไม่ต้องกลับ ล่างอย่างเดียวครับ
ล่างตรงๆ บ่ต้องกลับเนาะครับ
ครับผม
และโอกาสขึ้นบนนี่ขึ้นบ่อยบ่ครับผม
มันก็มีขึ้นอยู่ครับผม กะนานๆ เทื่อห้าหกงวด หรือว่ามันมาครั้งหนึ่งแล้วคือตอน 35 เนาะ
แม่นครับ
วางให้บ่าวเฒ่าเนาะ
แม่นครับ
งวดที่สองต่อมาก็คิดว่าจะวางพวก 363 อย่างที่เขาเว้ากันนี่เนาะ
ครับผม เนาะ ครับ
มันก็เลยก็ถูกล่างตรงๆ ครับผม งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ มันมีขึ้นบนไปแล้ว มันคงจะบ่ขึ้นอีกครับ ผมคิดว่ามั่นใจในนั้นครับ
ครับ นี่แหละครับ บ่าวเฒ่าเลยอยากได้แนวทางนำอาจารย์เมฆบึงกาฬนี่แหละครับผม ครับ จะลงเป็นงวดแรกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ ให้เอฟซีทั้งช่องเพิ่นซ่อมเบิ่งก่อนหรือจอบเบิ่งก่อนก็ได้เนาะอาจารย์
ได้ครับผม ให้ในใจทางอาจารย์นี่ อย่าเฝ้าแบบว่า ให้เบิ่งก่อนก็ได้ครับผม แต่ว่าซ่อมเบิ่งก่อน หรือว่าไผอยากมักถูกตัวที่โดนใจ ได้มาจังใดจังซี่ก็จังเล่นไปครับ อย่าเฝ้าเล่นหลาย
ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะครับ ถ้าตัวเลขถืกใจโดนใจเนาะครับผม
ครับผม
ครับ เอา เข้าแนวทางเลยครับอาจารย์
ครับผม แนวทางของวันที่เท่าไหร่กันนะ วันที่
17 ครับ
มกราเนาะ
ครับ
ครับผม 17 มกราคม ก็ 17 มกราคม เอามันออกเคลื่อนครับผม จะมีแนวทางให้ล่างเด้อครับเด้อ เอฟซีเด้อ ข้างล่างอย่างเดียวเด้อ
ครับ
ล่างวิ่ง 9 กับ 7
ล่างวิ่ง 9 กับ 7 ครับผม
ครับผม จับคู่
อาจารย์ครับ เด่นตัวใดก็กันครับ หรือเด่นทั้ง 9 ทั้ง 7 ครับ
อ๋อ ตัวเด่นผมฟันที่ 9 นะครับเด้อ
ฟันที่ 9 ครับผม
ครับผม 7 เป็นตัวรอง
7 เป็นตัวรอง ครับ
ผม แล้วทีนี้จับคู่เนาะ
ครับผม
จับคู่ก็มี 91
ครับ
92
91 92 ครับ
71
71 ครับ
72
72 ครับ
ขอห้อย 97 ไว้หน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันมานำกันครับ
อ๋อ ครับ
เอาเป็น 97 อีกหางหนึ่งเนาะ
ตัวเด่นตัววิ่งนี่มีโอกาสมานำกันบ่ครับอาจารย์
มาครับ มา เมื่อกี้มันมาครับ มันคงจะ มันเคยเที่ยว มันอยากเที่ยวครับบ่าวเฒ่า
ครับ
ครับผม แต่ก็มันอยากเที่ยวหั่นล่ะ แต่ผมก็บ่ได้ฟันตัวเน้นดอก ผมจะมีตัวเน้นให้เด้อ
ครับผม ครับ
ตัวเน้นก็ 91 ครับผม หางเดียวเลย
เน้น 91 หางเดียว
ครับผม ไม่ต้องกลับ
ครับผม
คิดว่ามาเห็นแน่นอนครับผม
ครับ
9 กับ 7 เพราะตัวใดก็ตัวหนึ่ง แต่ผมฟันที่ 9
ครับ
ครับผมก็ 92 71 72 97 ก็เป็นตัวกันตัวรอง
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าเน้นๆ ให้คือ 91 นี่ คู่เดียวเท่านั้น
คู่เดียวครับผม
โอ้ ครับ แล้ว
ตัวมักครับผม
ตัวมัก
ตัวมักในใจอาจารย์เนาะ ในใจผมเนาะ
ครับ
ตัวที่คำนวณแบบว่าคิดว่ามันจะปังนะครับ
ครับ บ่ต้องกลับนะแม่นบ่ครับผม
มันสูตรที่จะบ่ต้องกลับ ถ้าเอฟซีอยากจะคิดว่าก็ต้องเนาะ
ครับ
หรือว่าจังใดก็ไปติดๆ ไปนิดหน่อยก็ได้ แต่ในสูตรผมคือว่ามันบ่กลับครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าตัวเลขน่าสนใจนะครับเนาะ ครับ หน่อยคู่ครับ แล้วก็เน้นให้แค่คู่เดียวเท่านั้น ครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนี่ อาจารย์มั่นใจบ่ครับ ล่างงวดนี่ครับ
มั่นใจครับผม มั่นใจที่สุด มาเห็นแน่นอนครับผม
ครับ
คิดว่า 9 นี่ มันแฮงกว่า 7 ครับ แต่สองตัวนี่ ผมคิดว่าบ่ว่าแต่ 500,000 ล้านคือเพิ่นว่าดอก แต่ว่าผมเอาแค่ 100 เปอร์เซ็นต์
100 เปอร์เซ็นต์
ว่ามาเห็นแน่นอนครับผม
ครับ
9 กับ 7 ถ้ามีคนรักจะวิ่งนะครับ ฟันที่ 9 แล้วครับ
ครับผม
ครับผม มาแน่นอนครับ
แนวทางก็ตรงกับของอาจารย์ชัยสารคามงวดนี้อยู่ครับผม ครับ อาจารย์เพิ่นให้ล่างมา เพิ่นให้เด่น 1 รอง 9 ครับ เพิ่นจับคู่เด่นให้ 19 คือกันครับผม ครับ ก็มี 71 97 ตรงกันกับของอาจารย์เมฆ โอ้ ตัวเลขก็ถือว่าตรงกันอยู่ครับพี่น้อง เอา ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้อยู่บ้านบ่อาจารย์
ตอนนี้อยู่บ้านครับผม ผมก็ อันที่ว่าไปทำงานเนี่ย มันทำงานมาหลายปีแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้ก็เข้าสวนยางเข้าไปแล้วครับ
ครับอาจารย์ครับ
เรื่อยๆ ครับผม
ครับ ก็จังว่าบ่าวเฒ่านี่แหละครับผม ครับ สนใจแนวทางของอาจารย์ เห็นอาจารย์ส่งมาให้สองงวด บ่าวเฒ่าก็เลยว่า โอ้ น่าสนใจ อยากตามให้เอฟซีทั้งช่องครับผม ครับ
ผิด ขอฝากให้เด้อบ่าวเฒ่า ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ แค่สูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ครับอาจารย์
ครับผมก็มันแค่สูตรคำนวณก็ลองเบิ่งนะครับ ถ้าโดนใจถูกใจปังได้มาจากไสดังตัวใดก็คิดว่ามาถูกของอาจารย์ เมฆคนบึงกาฬคิดว่าปังแน่ครับบ่าวเฒ่า
ครับ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ครับผม เป็นแนวทางเนาะ เป็นแนวทางเนาะ
ซ่อมไว้เบิ่งก่อนก็ได้ครับ ถ้ายังบ่มั่นใจเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับ ได้
ครับ ถ้าผู้ใดตัวเลขถูกใจโดนใจก็จั่งไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะอาจารย์
ได้ครับ จังซั่นนะครับ
ครับผม ครับ เอาอาจารย์กะเด่นล่างให้เด่น 9 รอง 7 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ฟันให้คู่เดียว 91
ครับผม
92 71 72 97 นี่ให้ติดรองติดกันไว้เนาะอาจารย์
ครับผม ติดกันติดรองไว้แน่ครับ
ครับอาจารย์ครับ เอาบ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ
ครับ
จังได้ให้ได้โชคต้อนรับต้นปีใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม พร้อมนี่ก็คือสู่บ่าวเฒ่าเด้อ
ครับ สุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์ครับ
ครับ เช่นกัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แนวทางของอาจารย์เมฆบึงกาฬเด้อพี่น้องครับ ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อครับผม ครับ เพื่อตัวเลข ถ้าตัวเลขถูกใจพี่น้องก็จั่งไปหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งเอาไว้ลุ้นนะครับผม ครับ เอาพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อครับผม ครับ เอาพี่น้องครับ ขอให้ได้โชคในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ